สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดนี่วันนี้ก็จะขอน้อมนำอีกสักบทหนึ่งนะเป็นอุปมาอุปไมยในธรรมบท ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสสอนไว้ในที่ต่างๆนักปราชญ์ราชบัณฑิตได้รวบรวมเอาไว้ผมก็ได้คัดเฉพาะอุปมาอุปไมยซึ่งจริงๆแล้วยังมีเยอะแยะเลยนะครับอันนี้เอาอุปมาอุปไมยเท่าที่พอที่ จะทำได้นำมาฝากกันวันละนิดวันละหน่อยนะครับพินิจพิจารณาแล้วน้อมนำไปปฏิบัติจะเป็นมงคลกับชีวิต วันนี้บทแรกเลยเนี่ยพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าคนมีปัญญาควรขจัดมลทินของตนทีละน้อยทีละน้อยทุกขณะโดยลำดับ เหมือนนายช่างทองปัดเป่าสนิมแร่ ก็คือ หมายความว่าอย่างไงครับ ควรขจัดมลทินของตน นะคนมีปัญญานะควรขจัดมลทินมลทินเนี่ยมันไม่ดีนะมลทินเนี่ยมันก็คือขยะที่อยู่ในจิตในใจเราอะแหละ ในทางศาสนาพุทธ ก็จะมีอยู่ อุปกิเลสสิบหกตัวนะครับตั้งแต่โลภโกรธหลง ถือตัวอวดตนขี้เหนียวตานีเมาไม้อะไรเนี่ยมีเยอะนะพระพุทธเจ้าบอกว่าควรขจัดมลทินของตนทีละน้อยทีละน้อยทุกขณะโดยลำดับ เหมือนนายช่างทองปัดเป่าสนิมแร่ เหมือนปัดเป่าสนิมแร่คือปัดเป่ายังไงก็คือเวลาเราจะเอา ทองเนี่ยเนี่ยทองเนี่ยมันจะมีสนิมมีหรือแร่อะไรเนี่ยมันมีสนิมอยู่เขาจะไปให้ช่าง ช่างก็จะทำให้มันบริสุทธิ์เอาเอาสนิมออกปัดเป่าสนิมออก เฮ้ยสนิมมันเกิดจากอะไรอ่ะมันเกิดจากตัวเหล็ก ไม้มีสนิมไหมอ่าไม่มีนะอ่าพลาสติกมีสนิมไหมไม่มีแต่สนิมมันเกิดจากเหล็ก นะที่ภาษิตโบราณบอกว่าสนิมเกิดแต่เนื้อในตน เนื้อในตนหมายถึงอะไรเหมือนเหล็กเนี่ยมันปะกับน้ำเข้าไป เจอน้ำฝนเจอน้ำนานๆเข้า อ่ามันทำปฏิกิริยากับเหล็กมันจะเกิดสนิมเกิดขึ้น ทองแดงก็เป็นสนิมออกสีเขียวๆไอ้เหล็กก็สนิมแดงๆเห็นไหมครับ ที่สนิมมันเกิดนี่ที่เล่านี่ไม่พูดทางวิทยาศาสตร์แต่พระพุทธเจ้าบอกเหมือนนายช่างทองปัดเป่าสนิมแล้วคือสกัดออก สนิมมันก็เกิดจากจิตเราอย่างที่ผมบอกอะสนิมในใจอะเออมีสิบหกตัวนะเขาเรียกว่าอุปกิเลสทั้งหลายมันสนิมเพราะนั้นทำไมเราต้องปัดเป่าเพราะมันต้องออกไปทีละตัวเอาความโลภออกไปความโกรธออกไปความหลงความถือตัวอวดตนถาเยื่อยิงจองหองลำพองตนมะทะเมาไม้อะไรต่างคือสกัดออกไปจาก ร่างกายเรานี่ความหมายที่พระเจ้าท่าน เปรียบเทียบบอกว่าคนมีปัญญาควรจะขจัดมลทินทีละน้อยโดยลำดับเห็นไหมทีละน้อยเราไปออกหมดคุณโลภไม่ได้เลยออกไปต้องค่อยๆไปทีละนิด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 ออกไปเหมือนเลิกเหล้าอ่ะต้องค่อยๆเลิกเลิกบุหรี่ก็ค่อยๆเลิกอะไรต่างๆเนี้ย เลิกได้ก็เลิกเลยนะครับเพราะฉะนั้นสนิมเนี่ยมันเกิดจากข้างในตัวเรานี่ชัดไหมครับนี่อุปมาอุปไมยซึ่ง ผมว่าสุดยอดนะผมถึงชอบคำอุปมาอุปไมยของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์และอุปมาอุปไมยอันเนี้ย ก็มาจากใครก็มาจาก สาวกของพระพุทธเจ้า ที่ ท่านไปได้จีวรมาใหม่แล้วก็พี่สาวก็เห็นผ้าหยาบก็เลยไปขอเอา เอาไปทำให้ดีพอได้จีวรนิ่มดีผ้าสวยดีท่านก็ติดอกติดใจเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่จีวรไปบิณฑบาตกับพระพุทธเจ้า ก็เลยตากจีวรไว้อย่างดีคืนนั้นท่าน เรียกว่ามรณภาพ พอมรณภาพเสร็จ จิตที่ผูกพันอยู่กับไอ้จีวรเนี่ย มันก็เกิดเป็นเลนดิเกิดเป็นเลนน่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม สวรรค์นรกมีจริงสัตว์เดรัจฉานเนี่ยสาวกพระเจ้าก็เกิดเป็นเลนมาเกาะอยู่ที่อะไรที่ ผ้าจีวรเพราะเป็นห่วงไงเพราะจิตเป็นห่วงอยู่ที่จีวรก็เลยเกิดเป็นเลน พอรุ่งเช้าพอรู้ว่าสาวกนี้ เรียกว่ามรณภาพไปแล้ว พวกพระเนี่ยที่วัดเชตวันก็เลย จะแบ่งจีวรกันเนี่ย แบ่งจีวรกันพระเจ้าบอกอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแบ่งจีวรเด็ดขาดรอเจ็ดวันเดี๋ยวค่อยแบ่ง ไอ้ สาวกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องแบ่งพระพุทธเจ้าก็เล่าให้ฟังว่าที่บอกเจ็ดวันแล้วค่อยแบ่งเนี่ย ก็เพราะว่า สาวกเนี่ย องค์นั้นน่ะที่เขามรณภาพไปเมื่อคืนเนี่ยเขาเกิดเป็นเลน แล้วก็เฝ้าอยู่ที่ จีวรอยู่ถ้าเราไปเอาจีวรก็จะเกิดการอะไรโกรธเคืองกัน เลนที่เกิดนั้นก็จะเกิดเป็นนรกอีกเพราะเกิดการแค้นแก้แค้นกันอีก โกรธแค้นผูกพันกันไปอีกยาวเลยพระเจ้าท่านรู้เข้าใจนะ ด้วยวิถีพวกเราเนี่ยตามไม่ทันไม่รู้หรอกแต่พระเจ้าท่านตรัสรู้ รู้หมด พอเสร็จแล้วพระเจ้าบอกรอเจ็ดวันพอหลังจากเจ็ดวันพวกพระสงฆ์องค์เจ้าสาวกก็เข้าใจแล้วรอเจ็ดวันเลนก็ตายก็ไปเกิดบนสวรรค์ พระก็สาวกก็เลยเอาเอาผ้าจีวรเนี่ยมาแบ่งกันเห็นไหม จิตคิดยังไงเอ้าสมัยก่อนเนี่ยเพลงพระพรพิลมอ่ะใช่ไหมเออเศรษฐีตายแล้วก็เป็นจระเข้เพราะว่าเอาเอาไอ้ทรัพย์เนี่ยไปฝังไว้ใส่โอ่งไปฝังไว้ใต้สะพาน นะก็เกิดเป็นจระเข้มาเฝ้าทรัพย์สมบัติ หรือบางแห่งก็เกิดเป็นงูเหลือมงูอะไรต่ออะไรมาเฝ้าทรัพย์ของตัวเองที่บ้านเนี่ยเพราะจิตมันยังผูกพันว่าจิตผูกพันก็จะเกิดเป็นนู่นเป็นนี่ไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยพุทธเจ้าจึงตรัส ประโยคนี้ออกมาว่าคนมีปัญญาควรขจัดมลทินของตนทีละน้อยทุกขณะโดยลำดับ เหมือนในช่างทองปัดเป่าสนิมแร่เห็นไหม เพราะนั้นเราได้ผูกพันเรื่องลูกเรื่องเมียอะไรเวลาตายแล้วเนี่ยมันก็จะผูกพันเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเงี้ยมันต้องจบคนอยู่ก็ไม่ต้องร้องไห้เพราะร้องไห้แทนที่เขาจะขึ้นรถไปแล้วเครื่องบินจะขึ้นแล้วเครื่องบินจะวนมาส่งอีกคราวนี้ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินเลยตกนรกหมกไหม้เลยเพราะ คือเวลามันตายแล้วมันจบ จบตรงนั้นก็ทำบุญนำกุศลสามวันห้าวันแล้วก็ว่าไปก็จบแล้วขออุทิศส่วนกุศลให้ไปก็จบมันต้องเศร้าอกเสียใจเพราะว่าความตายเนี่ยมันก็แม้แต่พระพุทธเจ้าท่าน ลุ้นให้พระอานนท์ขอยังไม่ได้เลยท่านก็ต้อง ดับขันธปรินิพพานไว้ในอายุแปดสิบพรรษานะครับ นี่ก็เป็น วรรคหนึ่ง อีกบทหนึ่ง ในธรรมบทพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สนิมเกิดแต่เหล็กกัดกินเหล็กฉันใดกรรมที่ทำไว้ย่อมนำเขาไป ทุคติฉันนั้น เอาละ เห็นไหมนี่คล้ายๆกับเมื่อกี้นี่แหละเมื่อกี้ที่บอกสนิมเกิดแต่เนื้อในตนเรื่องเดียวกันเลยแต่อันนี้บอกว่า กัดกินเหล็กสนิมมันกัดกรรมที่ตนทำไว้ย่อมนำเขาไปสู่ทุคติ เห็นไหม กรรมที่ทำไว้ย่อมนำเขาไปสู่ทุคตินะเพราะฉะนั้นสนิมที่มันกัดกินเหล็กเนี่ยท่านเปรียบเทียบไงเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่ากรรมนำไปสู่สุคติได้ไหมได้ แต่วรรคแรกท่านบอกว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสสนิมเกิดแต่เหล็กที่กัดกินเหล็ก ก็คือไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ดีสนิมก็บอกแล้วสนิมก็คือพวกอุปกิเลสทั้งหลายเนี่ยมันกัดกินเหล็กกัดกิน แล้วก็ทำให้เราทำกรรมเพราะเราอยากได้อยากมีอยากเป็นเราก็ทำกรรมเมื่อทำกรรมเสร็จแล้วกรรมพวกนี้มันก็จะพาเราไปทุคติ คำว่าทุคติเนี่ยมันก็คือทุคติภูมิ อันประกอบไปด้วยสัตว์นรกเปรตสัตว์เดรัจฉานอสุรกายสี่ภพภูมิแล้วพระพุทธเจ้าบอกเยอะด้วย คนร้อยคนเนี่ยอาจจะเก้าสิบกว่าคนลงไปข้างล่าง นะเก้าสิบกว่าด้วยนะอีกสี่ห้าคนอาจจะไปสวรรค์มั่งชั้นพรหมอาจจะไปสักคนหนึ่งสวรรค์สักสี่แค่ยังสวรรค์มีตั้งหกชั้นยังไม่ได้ชั้นละคนเลยเพราะนั้นน้อยมากนะพระเจ้าบอกที่ไปสวรรค์เนี่ยน้อย ส่วนใหญ่ไปเกิดในทุกขติภูมิ ท่านก็ลองเดาดินะว่าคนปัจจุบันเนี่ยมันน่าไปนรกหรือไปสวรรค์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมที่ทำไว้ย่อมนำเขาไปสู่ทุกขติฉันนั้น สนิมเกิดแต่เหล็กนะจำเอาไว้เรานี่แหละก็ตัวเหล็กและสนิมก็คืออุปกิเลสทั้งหลายที่มันเวียนว่ายเข้ามาหาเราเราก็วิ่งไปหาเขา เกิดไอ้มีเมียแล้วไอ้นี่เมียอีนี่สวยไว้ผัวอีนี่ดีไว้อะไรเงี้ยสนิมมันเกิดไอ้เงินนี่ได้สักร้อยล้านพันล้านหรืออะไรเนี่ยนี่เกิดนะโอ้ยอาหารนี่อร่อยต้องบินไปฮ่องกงไว้ไปหมาเก๊าไว้ไปกินต้มอะไรต่ออะไรแล้วก็กลับมาไปกินหูฉลามเหาฉลามแล้วก็กลับมากิเลสตรงนั้นแหละมันพาให้เราวิ่งมนุษย์เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาขับรถนี่ก็กิเลสแล้ววิ่งไปหากิเลสทั้งนั้นแหละโอ้ยไปหาลูกค้าไปหาพ่อค้าไปหานายงานทำเนี่ยก็วิ่งตามกิเลสตัณหาแต่เบาหนัก ต่างกันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ ทีนี้ อีกวรรคหนึ่งบทหนึ่งท่านบอกว่าบัดนี้เธอใกล้จะถึงอายุไขแล้ว เธอย่างเข้าใกล้พญาสำนักพญามัจจุราชแล้ว ที่พักระหว่างทางของเธอก็ไม่มี เสบียงเดินทางของเธอ ก็ไม่ได้หาไว้โอ้เห็นไหมครับมันคล้ายกับตอนที่แล้วนู้นเลยเนี่ยที่ผมเล่าไว้ว่า บัดนี้เธอใกล้จะถึงอายุไขคืออายุไขมัน อายุ มันใกล้จะหมดนะเหมือนใบไม้คราวที่แล้วที่บอกว่าใบไม้มันเริ่มเหลืองแต่นี่ ใกล้อายุไขเธอย่างใกล้พญามัจจุราช พญามัจจุราชมายืนประตูแล้ว <laughs> เหมือนนักเบนักโดดร่มยืนประตูเนี่ยตอนสมัยเรียนยืนประตูโดดแต่นี้พญามัจจุราชยืนประตู มารับแล้ว คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเชิญนี่พญามัจจุราชมาแล้ว ที่พักระหว่างทางของเธอไม่มีเห็นไหมที่ผมบอกไว้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าที่พักระหว่างทางเสบียงเดินทางของเธอก็ไม่ได้หาไว้ เสบียงนี้ก็คือบุญที่พักระหว่างทางก็คือบุญเห็นยังครับแต่คราวแล้วพูดถึงเสบียงเดินทางของเธอยังไม่มี เพราะนั้น ท่านจะตีตั๋ว first class หรือ business class หรือว่าจะเป็นไอ้คลาสปกติอะไรเนี่ย ก็ต้องเตรียมเสบียงไว้เตรียมเงินไว้ไปซื้อตั๋ว แต่ว่าเดินทางไปภพภูมิต่างๆต้องเตรียมบุญไว้เดินทาง บุญกุศลนี่แหละต้องเตรียมไว้ที่จะตีตั๋วชั้นหนึ่งชั้น ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่อยากนั่งสบายไปสวรรค์ก็ต้องเตรียมเสบียงบุญหรือที่พักระหว่างทางคำว่าที่พักระหว่างทางของเธอก็ไม่มีก็คือบุญไม่ได้ทำ เสบียงเดินทางของเธอก็ไม่ได้หาไว้ก็ไม่ได้มีบุญ เวลาตายเนี่ย ผลึกต่างๆที่ตายไปแล้วปุ๊บมันจะมีบอกว่าบุญกี่เปอร์เซ็นต์บาปกี่เปอร์เซ็นต์ นะถ้าบาปหนักกว่าเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าอ่าอนันตริยกรรมเนี่ยไปก่อนเลยฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำสงฆ์ให้แตกแยกทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดอะไรต่างๆเนี่ยมันหนักยิ่งกว่าหินอะไรเนี่ยมันจะลงนรกเปรตอสุรกายวนเวียนอยู่อย่างนั้นน่ะเป็นร้อยเป็นพันปีบางคนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เศษกรรมมันยังเหลือมันยังคิดแบบเก่าๆอ่ะ มันก็ต้องกลับไปสู่ภพภูมิเดิมของมันอีกมันก็จะวนเวียนอยู่ในคุกตารางตายไปแล้วคุกตารางตายไปวนเวียนอยู่อย่างเนี้ย เพราะนั้น คำว่าที่พักระหว่างทางกับเสบียงเนี่ยมันตัวเดียวกันคือบุญกุศล ทำนะทำซะทำไมทำมันก็จะทำบาป เพราะมนุษย์เนี่ยเลือกได้ ท่านฟังนะนาทีนี้ท่านเลือกได้แล้วไม่มีใครมาจับมือจับขาจับแข้ง ให้ท่านเลือกท่านเป็นผู้เลือกเองเลือกสิ่งดีๆและสิ่งดีๆมันก็จะกลับมาตอบแทนเรานะมีเสบียงมีที่พักระหว่างทางเราก็สบายที่พักระหว่างทางดีไหมดีมีเสบียงดีไหมดีมีกินมีอยู่มีใช้มีความสุขเนี่ยมีเสบียงแต่เราต้องทำก่อนถ้าเราไม่ให้เราก็จะไม่ได้เราไม่บำเพ็ญเราก็จะไม่ได้ก็เหมือนงานเนี่ยเราไปทำงานเราไม่ทำงานนายจ้างใครเขาจะให้นะฮะ อีกบทหนึ่งวรรคหนึ่งสุดท้ายแล้ว โทษคนอื่นเห็นได้ง่ายโทษตนเห็นได้ยาก คนเรามักเปิดเผยโทษคนอื่นเหมือนโปรยแกลบแต่ปิดบังโทษของตน เหมือนนักเลงเต๋าโกงซ่อนลูกเต๋าโอ้โหท่านเปรียบเทียบเหมือนนักเลงเต๋าซ่อนซ่อนไพ่ซ่อนลูกเต๋าอะไรโกงกันนั่นแหละนะโทษคนอื่นเห็นง่ายโทษตนเห็นยากง่ายไหมครับได้คนอื่นเนี่ยโอ้โหเท่าเมล็ดงาเม็ดถั่วก็ยังเห็นแต่ของตัวเองเนี่ยโอ้โหใหญ่เท่าเบิ่มเลยมองไม่เห็นเพราะเวลาเรามองเนี่ยสายตาเราไปมองคนอื่นเรามองไม่เห็นตัวเรา คนเราเนี่ยพูดง่ายๆสรุป เรา รักตัวเองมากที่สุดในโลกพระเจ้าท่านก็สรุปไว้รักตัวเองมากที่สุดลองลงมาก็เป็นลูกเมียครอบครัวเพื่อนพ้องน้องพี่อะไรต่างๆเนี่ยเริ่มจากตัวเราแต่มนุษย์เนี่ยเห็นกับตัวมากที่สุดนะมากที่สุดนะคนเรามักเปิดเผยโทษคนอื่นเหมือนโปรยแกบ โทษคนอื่นเนี่ยโอ้โหขยายกันเจ็ดวันเจ็ดคืน <laughs> แต่พอโทษตัวเองเนี่ยให้ปิดไว้ก่อนเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปออกข่าวเฮ้ยมึงอย่าอย่าไปนั่นต้องปิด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 ไม่ได้เห็นไหมนะฮะ แต่ปิดบังโทษตนเองเหมือนนักเลงเต๋าโกงซ่อนหรือเต๋านักเลงการพนันนั่นแหละ ซ่อนไพ่ซ่อนลูกตงลูกเต๋าอะไรใครจะไม่รู้อะไรนะเปรียบเทียบได้ชัดเจนที่สุดเลยครับสำหรับเรื่องราวของอุปมาอุปไมยในธรรมบทก็พูดมาหลายตอนวันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้อะไรที่ดีมีสาระท่านฟังแล้วดูแล้ว ก็เซฟเอาไว้เก็บเอาไว้เอาไว้ดูเอาไว้พินิจพิจารณาธรรม แล้วท่านก็จะมีแต่ความสงบร่มเย็นเป็นสุขสวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น